และสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เราจะพูดถึงอีกหนึ่งความคืบหน้า หรืออาจจะเรียกว่าข่าวลือจากจักรวาลมาเวลที่กำลังควบเกี่ยวกับจักรวาลมาเวลของ Sony Picture ครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man นั่นเองครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์ครับ ข่าวจริง ข่าวลือ ข่าวใหม่อะไรก็ตามนะครับ ที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ เอามาเล่าให้กันฟังนะครับ เอามาต่อยอดให้กันฟังแบบนี้ ในฐานะคนชอบดูหนังเหมือนกันนะครับ ดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์นะครับ <laughs> สไปเดอร์แมนในมือของ Sony ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีความเชื่อมโยงกับ Marvel Studio กับ Marvel Cinematic Universe มาก ๆ ครับ เพราะว่านอกจากเขาจะทำ Spider-Man Into the Spider-Verse เป็นของตัวเอง มีการทำ Venom เป็นของตัวเอง ก็ยังมีการส่ง Spider-Man ไปให้ Marvel Cinematic Universe สร้างขึ้นมาเป็น Spider-Man Homecoming จนถึง Spider-Man Far From Home นะครับเท่ากับว่ายุคใหม่นี้นะครับ ยุค 2000 เป็นต้นมาเนี่ย เรามี Spider-Man แล้ว 3 คนครับ นั่นก็คือ Tobey Maguire นะครับ Spider-Man คนแรกที่ร่วมงานกับ Sam Raimi นะครับ ตามด้วยแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ในหนังชุด The Amazing Spider-Man นะครับ และ Spider-Man คนปัจจุบันก็คือทอม ฮอลแลนด์นั่นเองนะครับ ข่าวคราวที่มันเป็นข่าวคล้ายๆข่าวลือนะวันนี้ก็คือมีข่าวว่าโทบี้ แม็กไกวร์ Spider-Man ฉบับคลาสสิกอาจจะมีโอกาสกลับเข้ามาร่วม Marvel Cinematic Universe ครับ แล้วไอ้กลับเข้ามาร่วมเนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ แต่เขาว่ากันว่าแกจะกลับมาเป็น Uncle Ben ของปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นเองครับ โดย Spider-Man ภาคที่ต้องบอกว่า Spider-Man ภาคที่ 3 ที่มีทอม ฮอลแลนด์เป็น Spider-Man เนี่ย อาจจะกลายเป็นหนัง Spider-Man เรื่องสุดท้ายของ Marvel Cinematic Universe ก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวมาจำได้ไหมครับ ข่าวช่วงที่ Sony บอกว่าเราจะเอา Spider-Man คืนแล้ว ก็มีการพูดกันอย่างหูหนาหูเลยครับว่า Spider-Man จะไม่ได้อยู่ใน MCU อีกต่อไปแล้ว ตัวทอม ฮอลแลนด์ถึงขั้นมีการทวีตข้อความอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็เกิดกระแสข่าวลือต่อเนื่องกันประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่สุดท้ายจะมีการประกาศว่าข้อตกลงทุกอย่างลงตัวแล้ว Marvel Studio จะทำ Spider-Man ต่ออีกหนึ่งรอบ แล้วก็มีการจรดปากกาเริ่มต้น Spider-Man ภาคที่ 3 ทันทีนะครับ แต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า Spider-Man มันอาจจะเป็นหนังที่ทาง Sony อนุญาตให้ Marvel ทำเพื่อ landing ครับ เพื่อจบ Spider-Man ที่อยู่กับ Marvel Cinematic Universe แล้วก็ส่งต่อจักรวาลนี้ส่งต่อเรื่องราวของ Spider-Man กลับไปอยู่กับ Sony เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นพอมันมีแววว่า Spider-Man จะกลับไปอยู่กับสตูดิโอที่ตอนนี้มี Spider-Verse อยู่เนี่ย มันก็เลยมีข่าวครับว่าผู้สร้างเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรให้มันพิเศษพิเศษหน่อย โดยเฉพาะการดึงเอาโทบี้แม็กไกวร์ครับ Spider-Man คนแรกกลับมาร่วมแสดงในหนังครับ อย่างที่เราบอกครับว่าจะเป็นการกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการรับบทเป็น Uncle Ben นะครับ เพราะว่าใน Spider-Man เวอร์ชันนี้ยังไม่มี Uncle Ben นะครับ แล้วก็คนที่ฮือฮาตื่นเต้นมากๆเนี่ยก็คือทอมฮอลแลนด์ครับที่รู้สึกว่าถ้ามีโทบี้แม็กไกวร์มาอยู่ในหนังที่ตัวเองเล่นเป็น Spider-Man นะมันจะต้องดีมากๆครับ สถานะของข่าวนี้ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะข่าวลือยังไม่มีอะไรแน่นอนครับ ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยจะกลับมาปรากฏตัวในหนังซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่านะครับ ปัจจุบันแกอายุ 44 ปีนะครับ แกเปิดปี 1977 นะครับ อาจจะอายุห่างกับมาริสาโทเมอิที่เป็น Aunt May นิดหน่อยนะครับ ต้องรอดูครับว่าเรื่องนี้จะเป็นความจริงอย่างไรนะครับ ตัวโทบี้แม็กไกวร์เองเนี่ยถ้าพูดถึงฐานะนักแสดงเนี่ยระยะหลังแกเหมือนจะหายเงียบไปนะครับ เพราะว่าตัวแกเองเนี่ยมีปัญหาหลาย ๆ ด้านครับ แล้วก็ทำยังไงก็ไม่ดังเหมือนเดิมครับ ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้มารับบทผู้ใหญ่ได้ ปัญหาก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยรู้จักกับโทบี้แม็กไกวร์มาตั้งแต่เด็กถูกไหมฮะ เราเห็นผลงานการแสดงมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเป็นวัยรุ่น คือแกโตมาหน้าจอตลอดเวลาครับ สิ่งที่เราเห็นแล้วเราคุ้นหน้าคุ้นตากับแกก็คือโทบี้แม็กไกวร์แกดูหน้าเด็กครับ อย่างภาพนี้เนี่ย มันก็เป็นภาพปัจจุบันของแกนะครับ 44 แล้วนะ แกก็ยังดูแบบยังมีเขายังเป็นหน้าเด็กเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเดียวกันกับที่เพื่อนซี้ของแกครับลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเคยมีปัญหาเหมือนกัน ซ้ายมือคือโทบี้แม็กไกวร์ขวามือคือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอครับ แต่สุดท้ายแล้วลีโอนาร์โด ดิคาปริโอสามารถก้าวผ่านปัญหานี้มาได้ครับ แล้วก็ได้รับบทบาทเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไอประเด็นนี้แหละ ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าโทบี้แม็กไกวร์จะทะลุตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ชื่อของโทบี้แม็กไกวร์เองเนี่ยถือว่าเฉียดไปเฉียดมากับหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่หลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งตอน Spider-Man Into the Spider-Verse เนี่ย ผู้กำกับฟิลลอร์ดกับคริสโตเฟอร์มิลเลอร์เนี่ยก็เคยมีไอเดียครับว่า เออ ถ้าเราทำหนัง Spider-Man คราวนี้เนี่ย เรารวมทอมฮอลแลนด์แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็โทบี้แม็กไกวร์มาเจอกันใน Spider-Verse เลยดีไหมโซนี่ทัดทานเอาไว้ครับณตอนนั้นบอกว่า <laughs> สองคนเร็วไปไหมไอเดียนี่มันเจ๋งนะ แต่เก็บไว้ใช้ภาคหน้าบ้างดีไหมแกจะปล่อยของภาคเดียวเลยเหรอ คิดว่าจะทำภาคเดียวแล้วเลิกเลยเหรอ นั่นก็เลยทำให้ไอเดียของการรวม3 Spider-Man อยู่ในหนังเรื่องเดียวเนี่ยถูกยกยอดไปก่อนครับ แต่ไม่ใช่ว่าทิ้งไปนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็จะถูกนำมาใช้แน่นอนครับกับไอเดียที่ว่าครับ แล้วไอการปรากฏตัวของจักรวาลคู่ขนานแบบ Spider-Verse เนี่ยถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งสำคัญเป็นนวัตกรรม เป็นการสร้างสรรค์จักรวาลครั้งสำคัญของโซนี่ครับเพราะว่ามันคือประตูบานใหญ่ที่ทำให้ความเป็นไปได้เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Spider-Man Into the Spider-Verse แล้วทาง Marvel Cinematic Universe เองเนี่ย ก็ดูเหมือนว่ากำลังพยายามอยากจะเปิดจักรวาลคู่ขนานแบบ Multiverse เหมือนกันนะครับ เปิด Multiverse ยังไง เปิด Multiverse ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ไง อันเนี้ยยังไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าเป็นแฟนหนังฮีโร่เนี่ย แค่เห็นคำว่า Multiverse เนี่ยขนพองสยองเกล้ากันเป็นการใหญ่แล้วครับ ว่าถ้ามีจักรวาลคู่ขนานเกิดขึ้นใน Doctor Strange นะ มันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยที่จะมีการดึงอะไรก็ได้ที่เคยเกิดขึ้นแล้วเกี่ยวข้องกับ Marvel เนี่ยให้กลับมาอยู่ใน Marvel Studio เปิดให้มันเชื่อมกัน เพราะว่าการกำหนดให้จักรวาลมันกลายเป็น Multiverse เนี่ยก็เป็นการเปิดให้มันมีจักรวาลคู่ขนานอะไรก็ได้ที่ไม่มีผลกระทบกัน แล้วสามารถเชื่อมต่อกันได้ครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยแฟนๆเองก็เลยมโนกันเป็นการใหญ่เลยครับ อยากนู่นอยากนี่เยอะแยะไปหมดเลยหนึ่งทฤษฎีที่ทุกคนแอบหวังก็คือ Multiverse of Madness ของ Doctor Strange เนี่ยอาจจะมีตัวละคร Spider-Man ของ Tobey Maguire ไปปรากฏตัวก็ได้ครับ ซึ่งความหวังของแฟนๆ อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการหวังแบบลมๆแล้งๆหรือว่าเป็นการจินตนาการเอาเองนะครับ ไอ้ที่ทุกคนเขาหวังแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วมันกำกับโดยแซมไรมี่นั่นเองครับ ผู้กำกับที่เคยทำ Spider-Man แล้วมีโทบี้แม็กไกวร์เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์นั่นเอง ฉะนั้นถ้าตัวแซมไรมี่ซึ่งแกเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะ เป็นคนแบบคือบ้าๆบอๆชอบทำอะไรแบบผิดขนบธรรมเนียมประเพณี เอานู่นเอานี่มามีตัวละครของบรูซแคมเบลมาปรากฏตัวในหนังทุกเรื่องแบบเนี้ยเป็นไปได้ครับ จะบอกว่าเป็นไปได้มากเลยถ้าแซมไรมี่จะไหว้วานโทบี้แม็กไกวร์ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีงานอะไรมากมาย มาโผล่ในนี้หน่อยไหมโผล่เป็นสไปเดอร์แมนเลยก็ได้ เพราะว่าที่นี่คือ Multiverse of Madness เรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ เวลาเท่านั้นที่จะเป็นข้อพิสูจน์ได้ครับรอดูต่อไปครับว่าจักรวาลมาเวลจะเอายังไงกับสไปเดอร์แมนต่อ แล้วสุดท้ายจะต้องคืนสไปเดอร์แมนให้กลับไปอยู่กับ Spider-Man Into the Spider-Verse หรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนว่าเมื่อปัจจุบันมีความพยายามในการเปิดจักรวาลคู่ขนานมากมาย ยังไงซะผมว่าเราก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เห็นโทบี้แม็กไกวร์กลับมาสวมชุดสีแดงเป็นสไปเดอร์แมนอีกครั้งหนึ่งครับนี่แหละครับทั้งหมดของข่าวลือณวันนี้ที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man นะครับมีอะไรคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเรา Viewfinder และผมจีน Viewfinder จะหยิบมารายงานแบบนี้ในรายการ Major Movie Talk Short News ก็แล้วกันนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ